สวัสดีค่ะ Tarot Whisper ยี่สิบ วันนี้นะคะเป็น Pick a Deck เนาะในหัวข้อนะคะ คนที่หายเงียบไปนะคะ จะได้กลับมาคุยกันไหม คนที่หายเงียบไปจะได้กลับมาคุยกันไหมนะคะ มีไพ่ให้เลือกสามกองไพ่นะคะ กองที่หนึ่ง สอง แล้วก็สาม หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ คนที่หายเงียบไปนะคะ จะได้กลับมาคุยกันไหม มาดูไพ่กองแรกกันก่อนนะคะโอเค เดี๋ยวเก็บกองที่สาม แล้วก็กองที่สองไปก่อนนะคะ ไพ่จะมีการสับไปเบื้องต้นนิดหน่อยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เกจะสับเพิ่มอยู่แล้วนะตอนดูนะคะ โอเค คนที่หายเงียบไปจะได้กลับมาคุยกันไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ห้าใบเนาะ ใบแรก The Hangman ค่ะ The Moon Knight of Cups Chariot Magician โอเค อันนี้ชัดเจนนะคะ ได้กลับมาแน่นอนนะคะ แล้วก็ เอ่อ ตอนนี้คือเขาอะอยากพูดคุย อยากสื่อสาร อยากคุยกับคุณค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ อยากพูดคุย อยากสื่อสารนะคะ แล้วก็อยากมามอบความรู้สึกให้ มองว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้อีกไม่นานนะ น่าจะกลับมาคุยกันนะคะ หรือบางคนอาจจะมีภาวะแบบเริ่มติดต่อกันมาแล้วนะคะ มีการเดินหน้าต่อความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ The Chariot นะ แล้วก็เป็นพลังงานคนเก่าค่ะ ที่จะกลับมานะคะ แล้วก็เป็นคนที่เอ่อเป็นคนที่อยู่ในใจเราตลอดอะนะคะ ลบคนนี้ออกไปไม่ได้สักทีนะ คนนี้จะกลับเข้ามานะคะ กลับมาพูดคุย กลับมาสื่อสาร มอบความรู้สึกดีๆให้นะคะ กลับมาเริ่มต้นแล้วก็ได้ไปต่อเนาะ เอ่อ คราวนี้เขากลับมาเขาจะมาในรูปแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เขาจะกลับมาในรูปแบบไหนนะคะ อ่า เขาจะกลับมาในรูปแบบไหน Five of Swords King of Cups แล้วก็ Two of Wands นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนเก่านะคะ ที่เคยเลิกกันไปหรือจบกันไปหรือหายกันไปแล้ว ในขณะที่ที่จบไปสาเหตุที่จบไปคือมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนต่อกันนะคะ คราวนี้เขาจะมาโฟกัสที่คุณนะ คือเหมือนกับเดิมอาจจะไม่ไม่ได้ให้ความสำคัญมาก หรือไม่มีความชัดเจนมาก แต่พอมันมีการหายไปจบกันไปแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ตัวเขารู้สึก ถึงใจเขาแล้วแหละว่าจริงๆคนที่สำคัญ หรือคนที่อยู่ในใจของเขาอะคือเรานะ เพราะฉะนั้นการกลับมาของเขาคราวนี้จะกลับมามอบความรู้สึกที่แท้จริงนะคะ แล้วมีความชัดเจน มีความรู้จิตใจตัวเองแล้วนะ ว่ารู้สึกอย่างไรกับเรา มีการหยิบยื่นความสัมพันธ์ให้นะคะ เรามาดูกันว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเราบ้างนะคะ ว่าดูว่าไพ่มันจะสอดคล้องกันไหมเนาะเขารู้สึกอย่างไรกับเราบ้างตอนนี้นะคะ Seven of Pentacles Judgment Empress โอเค ไพ่บอกว่าคุณคือคนในใจนะคะ คุณคือคนในใจนะตอนนี้คือก่อนหน้านี้เขาอาจจะแบบเหมือนกับรอดูสถานการณ์รอดูเชิงตัวเองก่อนนะคะ รอดูว่าจริงๆเอ่อรู้สึกยังไงกับเรากันแน่นะคะ เพราะเขาก็บางทีเขาก็ยังไม่แน่ใจในตัวเองนะ ไม่ชัวร์นะคะ ว่ารู้สึกไปเองจะคิดจริงจังได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือยังไม่มั่นใจในตัวเอง ทีนี้พอมันมีเวลา คือมันแบบมีการจบความสัมพันธ์กันไป แล้วมันได้กลับมาเริ่มกันใหม่ หรือจบกันไปแล้ววัดใจว่าเออหายไปแล้วเขารู้สึกยังไงกับเรา ปรากฏว่าพอหายไปจริงๆเนี่ย เขารู้สึกว่าเราเป็น Empress ของเขาก็คือเป็นคนในใจ คนเก่ง คนที่แบบ โดดเด่น เป็นคนที่เขาขาดคุณไม่ได้ คุณอาจจะมีความใจดี มีเมตตากับเขา เป็นห่วงเป็นใยดูแลเอาใจใส่ และภาพลักษณ์เราก็ดูดี เหมาะ เหมาะแบบดูเขารู้สึกว่าดึงดูดนะคะ เป็นคนที่อยู่ในจิตในใจเขาตลอดนะ เพราะฉะนั้นไพ่ทั้งหมดเนี่ยมันก็ balance กันมากเลย ก็คือแบบมีคุณในใจอยากกลับมาชัดเจน อยากกลับมาเริ่มต้นนะคะ มามอบความรู้สึกดีๆให้นะคะ นี่ก็คือไพ่กองที่หนึ่งนะคะ โอเค กองที่หนึ่งอยากคุยนะนะคะ โอเค เรามาดูกองที่สองกันค่ะ ว่ากองที่สองจะเป็นยังไงบ้าง คนที่เงียบหายไปจะได้กลับมาคุยกันไหมนะคะ อันนี้ขอสับข้างนอกเนาะไม่ถนัดนะคะ กับใบใหญ่ คนที่เงียบหายไปจะได้กลับมาคุยกันไหมนะคะ คนที่เงียบหายไปจะได้กลับมาคุยกันไหม อ่า เป็น Nine of Rods นะคะ The World Ace of Pentacles Knight of Swords High Priest นะ คนที่เลือกไพ่กองนี้ถามว่าจะได้กลับมา คุยกันไหม ดูตอนนี้มองว่าน่าจะยากสักหน่อยนะคะ คนกองนี้นะในช่วงนี้นะคะ น่าจะยากสักหน่อยเพราะว่า เอ่อ เหมือน มันมีการแบบ Nine of Rods มันเหมือนแบบประสบการณ์ที่ผ่านมา เขาค่อนข้าง เอ่อ ดูหน้าเนาะ ดูหน้าอ่ะ ประสบการณ์ที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกไม่ดี หรือว่ามันมีเรื่องที่เนี่ยค่ะ มันเหมือนกับ มันจบไปแล้วอะ มันเหมือนการ การรบ การสู้ศึกมันจบไปแล้ว มันผ่านไปแล้ว มันเหมือนกับว่ามันมีการจบในความสัมพันธ์ แล้วมันก็มีประสบการณ์ที่อาจจะมันจะไม่ดีอะในความสัมพันธ์นะคะ มองว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้ คนที่เงียบหายไปจะได้กลับมาคุยกันไหม คิดว่าไม่น่าจะได้กลับมาคุยกันแล้วสำหรับคนกองนี้นะคะ แล้วก็แต่เขาก็ยังเป็นคนที่อยู่ในแวดล้อมอะ คือหมายถึงว่า มันเอ่ออาจจะได้เจอกันอาจจะแบบบังเอิญได้เจอกัน หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือนานๆจะได้เจอกันทีก็ตาม มันยังเป็นคนที่มันอยู่ในแวดล้อมหรือในวงจรการทำงาน วงจรเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะมีการได้เจอกันนะคะ แต่ว่า เหมือน เหมือนมันเป็นช่วงที่รักษาจิตใจกันมากกว่า เพราะฉะนั้นก็จะต่างคนต่างแบบ ได้พักอะค่ะ ได้พักได้ได้หาตัวตนจริงๆของตัวเอง อืม บางคู่นะ ถ้าบางคนอีกฝ่ายที่ยังรออีกฝ่ายอยู่อะค่ะ ก็มองว่ามันมีการเฝ้ารอหรือขอขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่เนาะ ให้แบบได้กลับมาเจอกัน แต่จะบอกว่ามันมีมันมีโอกาสได้เจอกันอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะเป็นอยู่ในช่วงของฟื้นฟูจิตใจค้นพบตัวเอง ค้นหาตัวเอง พักฟื้นตัวเองอะค่ะ ว่าคนเนี้ยใช่ใช่จริงหรือเปล่ามากกว่านะคะ มองว่าคนที่เลือกไพ่กองเนี้ยยังเป็นคนที่อยู่ในแวดล้อมกันอยู่นะคะ แต่โอกาสที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ เอ่อเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ย ณ ตอนนี้ยังไม่มีไพ่ที่ขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะ แต่ว่ามีการแบบขอพรบ้างอะไรบ้างนะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้าง แต่เก้มองว่ามันเหมือนอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์ไปอะ แล้วมันยังครุกรุ่นถึงบรรยากาศของความไม่แฮปปี้กันอยู่นะคะ เรามาดูความรู้สึกของฝั่งนู้นจริงๆแล้วกันนะ ว่าความรู้สึกของฝั่งนู้นน่ะตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ความรู้สึกของฝั่งนู้นต่อคุณนะ เอาความรู้สึกของฝั่งนู้นก่อนอะ ภาวะตอนนี้เป็นอย่างไรคะ โอ้ย เก้าดาบ The Magician อ่ะ King of Cups โอเค งั้นฝั่งที่อยากจะติดต่อคุณมา น่าจะเป็นเขานะ เขามีความคิดมาก คิดหนักมากนะคะ อยากพูด อยากพูดกับคุณน่ะ อยาก อยาก อยากเข้าหา อยากมอบความรู้สึกดีๆให้นะคะ อืม คุณบล็อกเขาไหมก่อน ไพ่แต่ละกองก็จะถามคำถามไม่เหมือนกันเนอะตามหน้าไพ่ คุณบล็อกเขาไหมคะ อืม คุณเดินจากมาเนาะ อ่า โอเค บล็อกเขานะ อ่ะ เอางี้คุณบล็อกเขาหรือเปล่า คือคุณคิดว่าเขาอาจจะมีคู่แล้วนะ หรือคุณคิดว่าเขาไม่ชัดเจนกับคุณ ไม่มีสถานะให้ไปดีกว่านะคะ คุณเดินหนีออกมาจากความสัมพันธ์นะ ซึ่งความสัมพันธ์อันนั้นน่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณน่ะ มอบให้เขาแบบ เหมือนกับสุดใจของคุณเลยอะนะคะ อืม เหมือนคุณแสดงออกชัดเจนว่า ว่า ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา ในขณะที่เขาอาจจะไม่เคย เนี่ย ในขณะที่เขาไม่เคยชัดเจนกับคุณเลย หรือว่าอาจจะไม่ได้บอกความรู้สึกจริงๆกับคุณนะ คุณก็เลยเหมือนกับทนไม่ไหวแล้ว แล้วด้วยภาพ ภาพที่คุณเห็นน่ะ มันอาจจะรู้สึกเหมือนเขามีคนรักอยู่แล้วนะ คุณก็เลยถอยออกมาดีกว่า สิ่งที่คุณเคยมอบให้อ่ะ คุณ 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 คุณยึดกลับไปแล้วนะ แล้วคุณไม่ ไม่ ไม่เอาละ ไม่สนใจ พอคุณยึดกลับแล้ว เขารู้สึกว่าเขาอยากมาคุยกับคุณอะคิดมากที่คุณหายไปนะ แล้วที่จบกันไปนะคะ เหมือนตัวคุณคือคนนี้ ตัวคุณคือคนที่กลับมาฟื้นฟูพลังตัวเองนะ อยู่กับตัวเองนะคะ แต่เขาอะคือคนที่ร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ อยากให้คุณแบบได้กลับมาคุยกับเขานะคะ ขอดูความสัมพันธ์ในอนาคตอีกทีนะคะ ว่าคนกองนี้จะเป็นยังไง ความสัมพันธ์ในอนาคตกับคนกองนี้ อันนี้หลุดออกมาเก้เลือกเลยนะคะ อนาคตก็คือมีความเป็นห่วงเป็นใยกันนะ เดี๋ยวขอดูเพิ่ม อืม Eight of Swords Strange คนหนึ่งก็ห่วงใยนะคะ ความสัมพันธ์ในอนาคตคือคนหนึ่งห่วงใยมาก ติดบ่วงนะ ตัดใจกันไม่ได้นะคะ อีกคนหนึ่งก็เข้มแข็งไปเลยอะ่ะ อืม ภาวะของคนนี้คือเข้มแข็ง แล้วก็คนนึงหม่นหมองนะคะ คนนึงหม่นหมอง ก็เดาว่าเป็นคนที่มารู้ตัวทีหลังเนาะ ส่วนคนที่ก้าวออกมาจากความสัมพันธ์น่ะ เข้มแข็งมากขึ้นแล้วนะคะ มากๆเลย แล้วก็ เอ่อ จริงๆก็รอดูผลนะ ว่าฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งจะ take action อะไรไหม จริงๆใน ใน ในความลึกซึ้งของ ในลึกๆของใจอ่ะ ก็ยังรักอยู่ ยังคิดถึงอยู่ แต่เก็บความรักเอาไว้ในใจแล้วนะ ไม่ ไม่ ไม่แสดงออกแล้วนะคะ เก็บเอาไว้อยู่ในพื้นที่ของตัวเองและไม่แสดงออก แล้วก็รอดูว่าฝั่งนู้นจะ take action อะไรไหมนะ อ่ะ เรามาดูว่าฝั่งนู้นจะ take action อะไรไหมคะ ฝั่งนู้นจะ take action อะไรไหม Four of Swords Two of Swords The Sun โอเค ฝั่งนู้นจะ take action อะไรไหม มองว่าฝั่งนู้นจะอยู่นิ่งๆ คืออาจจะแบบจมความเศร้ากับตัวเองพักฟื้นอยู่นะคะ ยังไม่ทันทำอะไร แล้วก็พยายาม เอ่อ ปล่อยวางทำเฉย มองข้ามตรงนี้ไป พยายามจะตัดอะ พยายามจะตัดให้ได้ เพราะรู้สึกว่าอาจจะไม่มีหวังแล้วนะ แต่ว่า เอ่อ เขาก็มีความเชื่อว่ามันจะได้แบบกลับมาคบกันคุยกัน แล้วเขาก็อยากจะมามอบความรู้สึกให้นะคะ เพราะว่าคุณคือ Empress ของเขาเหมือนเดิมนะในใจนะคะ คนกองนี้มองว่าดูแนวโน้มเรายากหน่อยช้าหน่อยนะคะ กว่า กว่าคนที่เศร้าจะฟื้นตัวค่อนข้างนานมากทีเดียวนะ แต่ว่าคุณก็คือให้ ให้ดีใจไว้ว่าคุณคือคนในใจเขานี่แหละ ลึกๆคุณก้าวออกมาแล้ว แต่ว่าคุณก็ยังรอดูว่าเขาจะ take action หรือว่ามันมีโอกาสได้กลับไปคุยไหม เพราะคุณก็ยังรักเขาอยู่มากนะคะ โอเค นี่ก็คือไพ่กองที่สองโอเค เรามาดูไพ่กองที่สามค่ะ กองที่สามจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเค คนที่เงียบหายไปจะได้กลับมาคุยกันไหมนะคะ คนที่เงียบหายไปจะได้กลับมาคุยกันไหม คนที่เงียบหายไปจะได้กลับมาคุยกันไหมเรามาเปิดกันเลยค่ะ Ace of Cups นะคะ Page of Swords Ten of Wands Knight of Wands Wheel of Fortune ขอเปิดเพิ่มอีกใบนะคะ Devil โอเคค่ะ อ่าเดี๋ยวนะ Devil เนี่ยมันเป็นสิ่งที่โชคชะตาค่ะกำหนดมาให้เดี๋ยวมันจะต้องกลับมาเจอกัน Wheel of Fortune เนี่ยก็คือเป็นการวนกลับมาอยู่แล้วนะคะ และเป็นสิ่งที่โชคชะตาส่งมาให้เจอกันยังต้องดึงดูดยังต้องเจอพบปะกันอยู่นะคะ อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยยังรู้สึกและให้กันเต็มที่อยู่นะคะ แล้วก็มันมีเดี๋ยวมันจะมีการวางแผนเนาะที่จะกลับมานะคะ วางแผนว่าจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์มันกลับคืนมาโดยเร็วนะคะ เร็วนะ เพราะว่ามันเป็น Knight of Wands นะคะ มันคือแบบอยากกลับมา แล้วก็ เอ่ออยากจะมีความชัดเจน เริ่มจะอยากมีความชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ กองนี้กลับมาแน่นอนนะคะ เป็น Wheel of Fortune และ Devil ด้วยอะ่ะ มันมีความดึงดูดหรือว่าเป็นสิ่งที่โชคชะตาต้องส่งมาให้เจอกันนะคะ มีความรู้สึกลึกซึ้ง นึกถึงคิดถึงกัน อยากมีความชัดเจนและนะคะ ไพ่กองนี้นะคะ ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ มาดูกันค่ะ โอ้โห Two of Cups รู้สึกรักมาก หลงมาก มีเสน่ห์ดึงดูดกันมาก คิดถึงนึกถึงรุนแรง จนทนไม่ไหวแล้วล่ะนะ ต้องติดต่อมาแล้วนะคะ เขารู้สึกกับคุณอย่างนี้ อ่ะ มาดูคุณซิ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา เปิดใบเดียวชัดเจนเลยนะคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาณตอนนี้ นะคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาณตอนนี้ ปิ๊ง The Hermit ค่ะ คุณนิ่งกับเขาตอนนี้นะ ขอเปิดเพิ่ม Knight of Cups แล้วก็โอเค อ่ะ จริงๆจะบอกว่า Knight of Cups และ Queen of Cups เลยอะดูจากรูปเลย คุณนิ่งคือภายนอก แต่ว่าจริงๆสืบส่องโน้นนี้ทุกอย่างเลย สังเกตว่านอนในโรงจริง แต่ว่ามีถือหลอดไฟจ้ะ คือแบบว่าพร้อมพร้อมแบบ ลุกขึ้นมา <laughs> ลุกขึ้นมาสืบค้นเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าแล้วคุณอะ คุณยังรักอยู่ ยังอยากมอบหัวใจให้อยู่ แต่ว่ามันเหมือนกับคุณเดินออกมาแล้วนะ คุณเดินออกมาแล้ว แล้วก็คุณก็ยังเหลียวหลังอะว่าเขาจะง้อไหม เขาจะติดต่อไหม จะได้พูดคุยไหม คุณอยากมอบความรู้สึกดีๆให้ แล้วเขาก็แบบ Two of Cups กับคุณอะมากๆนะคะ คนกองนี้อีกไม่นานกลับมาคืนดีกันแน่นอนนะคะ แล้วในอนาคต ความสัมพันธ์ของคุณที่เลือกกองนี้จะเป็นอย่างไรคะในอนาคต ว้า ในอนาคตคนที่เลือกกองนี้ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อนาคตคนที่เลือกไพ่กองนี้ จะเป็นอย่างไรคะสามใบ Tower อ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อน Tower Three of Cups Seven of Swords อ่ะขอขยายเพิ่ม โอเค Chariot ไม่ได้แย่นะคะ Tower ก่อน Tower เนี่ยมองว่ามันจะมีการกลับเข้ามาในความสัมพันธ์แบบปุบปับรวดเร็วทันใจนะคะ แล้วก็ได้กลับมาเริ่มต้นคบหากันนะคะ เริ่มต้นมีความสุขด้วยกันนะ Seven of Swords ก็คือมันเหมือนกับ เหมือนนั่งรอมานานแล้วอะอารมณ์ประมาณว่าแบบ อืม โอเค เอ่อ เหมือนกับรอดูผลดีกว่านะว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในอนาคต แล้วก็ ปรับตัวนะ แล้วเดินต่อไปนะคะ ค่อนข้างชัดเจนนะ ในในแง่ของไพ่ที่ชัดเจนของเก้เลยก็คือว่า Tower อ่ะ มันเหมือนคนที่ล้มกันไป มันมีการแบบจะเริ่มต้นใหม่นะคะ มันมีแบบทีท่าว่าจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะ แล้วไปในอนาคตด้วยกัน เพราะว่าแบบไพ่เนี่ยชัดเจนมากๆเลยอ่ะ คุณก็รักเขา คุณก็แบบอยากมอบความรู้สึกเขาก็เห็นคุณเป็นคนในใจมากนะคะ มันเหมือนจะได้ปรับ ปรับทัศนคติ ปรับข้อมูลบอกบอกกล่าวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่รอมานานอ่ะ มันจะได้คบกันนะ มันจะได้ มันจะได้แบบเคลียร์กัน แล้วก็เฉลิมฉลองประสบความสำเร็จกันในความรักแล้วไปต่อ ยินดีด้วยเลยกับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็แทบจะไม่ต้องเปิดอะไรเพิ่มเลยทีเดียวนะคะ โอเคค่ะ ถ้าตรงไม่ตรงยังไงนะคะ ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์กันด้วยเนาะ เอ่อ แล้วก็ฝากนิดนึงนะคะ เอ่อ คอมเมนต์กันอย่างสุภาพเนาะ เพราะว่าบางคนน่ะ เก้ก็ไม่รู้เหมือนกัน คือที่ทำคลิปมานะ ก็เพิ่งเคยเจอนะคะ คือมาถึงแบบ เอ่อ คาดหวังอะไรไม่แน่ใจนะคะ แต่อาจจะน่าจะเพิ่งมาเคยกัน เคยดูกันน่ะ ก็จะพูดจาแบบไม่เพราะเลยนะคะ เนาะ โอเคนะคะ ก็คอมเมนต์กันอย่างสุภาพเนาะนะคะ แล้วก็ตรงไม่ตรงยังไงก็คอมเมนต์กันมาด้วยเนาะ เก้รออ่านอยู่นะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ